สวัสดีค่ะ จากร้าน tjautomax นะคะ อ่า วันนี้นะคะ นี่ลูกค้า Civic นะคะ คนนี้จะเป็นลูกค้ามัดจำไว้เมื่อวานนะคะ มามัดจำหน้าร้านปุ๊บวันถัดมาติดตั้งเลยนะ อันนี้อะ ลูกค้าถึงเวลาเปลี่ยนยางนะคะ ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางไปด้วยเลยเนาะ ราคาก็คุ้มค่านะ ตัวนี้จะเป็นอ่า เอฟ บี Boy นะคะ ตัว Minor Change แล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นขอบ สิบหก ติดอยู่กับยางดันลอปนะคะ สองหนึ่งห้า ห้าห้า สิบหก นะคะ ตรงรุ่นเขาเลยนะ ตามสเปคเขา อ่า อ่า ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็ inbox เข้ามาสอบถามราคากันก่อนได้นะคะ รับประกันให้เหมือนเดิมค่ะ ล้อแท้ไม่มีซ่อมไม่มีดุ้งแน่นอนค่ะ ตัวนี้จะเป็น ห้า รู อ่า Honda ห้า รูนะคะ สามารถใส่ด้วยกันได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น Accord นะคะ ก็สามารถนำไปใส่ได้นะ Accord อาจจะอยากใส่ขอบ สิบหก อ่า ตัว เอฟ บี อยากจะใส่ก็เอาไปใส่ได้นะ ลายนางก็สวยอยู่นะตัวนี้ นี่ ล้อเก่าร้านเราก็รับเทิร์นนะคะ เห็นไหมหักลบกันไปนะจะได้ถูกใจถูกลง อ่า สำหรับคลิปนี้นะคะ โบก็ขอลาไปกับ เอฟ บี Boy ตัว Minor Change นะคะ ขอบ สิบหก สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า